สวัสดีครับ อยู่กับผม Onegacha ในวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม Seven knights rebirth ด้วยในวีนะครับ ลิปโป้เนี่ยได้เข้ามาแล้วนะทุกคน นี่ ซึ่งวันนี้เราจะมาสุ่มกัน ซึ่งผมก็ได้เก็บเพชรกับในส่วนของใบสุ่มเนี่ยมาอย่างเนิ่นนานนะครับมาทายกันว่าเราจะได้ลิปโป้เนี่ย C6 หรือไม่ อันนี้เราผมเอาสุดแน่นอนแล้วทุกคน แล้วก็ทุกคนครับ อันนี้ผมขอบอกก่อนเลยว่า
สวัสดี
ในส่วนของ โอ Seven Knights นะครับผม ถ้าเพื่อนเนี่ยที่ยังไม่มีนะครับ มาสุ่มได้นะครับผมทุกคน ตรงนี้เนี่ยเขาก็ได้กลับมาอีกครั้งแล้วนะครับผมทุกคนตรงนี้อย่าลืมพลาดกันนะ ถ้าเกิดว่าใครที่มีในส่วนของ เขาเรียกว่ายังไงอะ ทุนในการเติมนี่นะครับ ก็สามารถที่จะมาสุ่มกันได้นะครับ ตรงนี้เนาะ โอเคไม่ต้องเสียเวลาเรามาสุ่มลิปโป้กันดีกว่า นะครับผมเริ่มกันเลย ลุยหนึ่ง
ขอให้ฝันเป็นจริง
ดูดิ จะเป็นยังไง เปิดในการค่อยๆดูก่อนตอนนี้ค่อยๆดูก่อน เกลือ สัตว์ อันนี้ผมได้แล้วทุกคนเพราะว่าผมสุ่มไปแล้วมัน หลุดมา
วิญญาณของเจ้า
มันจะการันตีแต่แรกเลยเหรอ
ข้าขอแล้วกัน
ในพูดใหม่สิ
เก่งมากแมกนัม
ว่าใครเป็นเด็กนะ
ไม่ได้ละ
ไม่อภัยให้พวกคนชั่วหรอกนะคะ
เก่งมากแมกนัม
เอ้ยไม่ได้แล้วดิ มันได้ไปแล้วไงทุกคนนั้นเนี่ย
วิญญาณของเจ้าข้าขอแล้วกัน
โอ้แย่แล้วว่ะ 50,000กู อุ้ย อุ้ยอุ้ยมาทุกคน ปึ๊บปึ๊บนานแล้วมาอีกตัวนี่ไงแล้ว ทีหนึ่ง โห แล้วผมเริ่มเปิดรัวๆแล้วเนี่ย โห โห อะไรครับเนี่ย เฮ้ย ติด3ทีเลยเหรอ โอ้ทุกคนมาแล้วอ่ะ
มาแข่งกันใหม่นะ
ดู อุ้ยไม่หลุดอีกแล้วครับ โอ้โหไม่อยากจะเชื่อ แม่งให้กระบวนการตีร้อยไม่หยุดอะแต่ก็หลุดไม่หยุดเหมือนกัน
ขอให้ฝันเป็นจริง
โอ้โห อุ้ย
หลงเสน่ห์จิ้งจอกเข้าแล้วสิท่า
มาเร็วไหม เรียบร้อยอีกตัว สวย ทุกคนผมได้แล้วตอนนี้ได้แน่ๆ ถือว่าดวงดีถือว่าดวงดีมั้ง ดวงดีใช่ไหม เฮ้ย เฮ้ย เยี่ยมไม่หลุดเลยนะเว้ยอยากจะเชื่อ เฮ้ยเอาว่ะทุกคนผมเสียไป30,000 กว่าบี้นะครับผม เฮ้ยถือว่าไม่แย่นะทุกคน เออผมว่าโอเคเลยอะ C6 30,000 กว่าบี้ถือว่าคุ้มถือว่าคุ้ม30,000บี้
สวัสดี
เก็บเพชรต่อ <chuckles> นะครับผมมาอีกหน่อยหนึ่งเนาะทุกคนผมมีอีก70ใบแล้วผมจะได้เตลเซียนมากตอนนี้ นะครับผมเพราะว่า ผมอยากเอาไปกระทืบลิงมากตอนเนี้ยพูดจริง
ขอให้โชคดีนะ
ไป เซียนเลยดีกว่า เตลเซียนหน่อยเตลเซียนหน่อย โอ้โฮ นี่ผมหวังพานอนด้วยนะ เออถ้าได้เตลเซียนหรือพานอสก็ดีหรือว่าเอเชียก็ได้เอเชียผมจะ6แล้ว โอ๊ยโอ้โฮ โอ้โฮใบมันเยอะจังวะ โอ้โฮ ไม่คิดจะให้อะไรกูเลยเหรอ อุ๊ยได้พานอสว่ะ อุ๊ยเจ๋งว่ะโอเคอยู่นะ
ไว้เก่งกว่านี้ค่อยกลับมาใหม่
แวน ได้เวลากลับกันแล้วล่ะ
โอเคครับผมทุกคน
จะส่งข้าหมู่ดาวไปหาเธอ
ก็ในคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย วันนี้โชคดีเว้ย